ตอนเช้าตัวนี้มันเย็นอยู่มันยังไม่ร้อน
ครับ
ถ้าเราจุ่มพร้อมไอ้ตัวนี้นี่มันจะเต็มนี่เลย
มันจะเต็ม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถอดตัวนี้ออกมาแล้วจุ่มเฉพาะตัวนี้ไปแล้วเวลาจุ่มอย่าจุ่มให้มันถึงตัวรูนี้ เพราะรูนี้จะเป็นรูแก๊สออก นะครับให้มันเคลือบ
สปิริตจุ่มยังไง จิ้มเต็มเลยเนาะ
อ่า นะครับจุ่มเฉพาะตรงนี้ให้มันเคลือบไว้แล้วเราก็ใส่ตัวนี้ต่อแล้วก็เชื่อม
คุณเข้าใจนะ
เชื่อมไปสักแป๊บหนึ่ง
เข้าใจนะ
เชื่อมไปแป๊บหนึ่งมันร้อนทีนี้มันร้อนเราไม่ต้องถอดละ
ครับ
เราก็จุ่มไปได้เลย
จุ่มเข้าไปทั้งหัว
แต่เราใช้ลักษณะของการกะเอาว่าอย่างสมมติว่าเงี้ยอาจจะเทคนิคของเราก็
ไม่ไม่
จุ่มไม่ให้เกินนี้
ไม่จุ่มมาถึงนี่เลย
แค่ปลายหน่อย
ไม่ไม่ถึงเราไม่ถึงนี่หรอก
แค่พ้นรูหน่อย
อะไรนี่แหละ
อ่าแต่ทีเนี้ยเราช่วยกันจำว่าสมมุติเนาะจากที่ที่ดูความห่างมาแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
อาจจะมาถึงประมาณนี้ได้เพราะว่าถ้าเราจุ่มน้อยเกินไปเวลาสะเก็ดมันวิ่งขึ้นไปก็วิ่งไปข้างบน
ครับ
ถูกต้องไหมครับมันวิ่งไปข้างบนมันก็มาติดพวกนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้มันถึงพวกนี้หน่อยจะเอาแค่ปลายมันก็ไม่ไม่โอเคใช่ไหมครับ
ครับ
เนาะแล้วเวลาทำความสะอาดอย่าใช้มีดอย่าใช้โลหะขูดนะครับถอดตัวนี้ออกมาแล้วเอาผ้า ลูบออกก็พอ เพราะว่ามันมีสารเคลือบอยู่แล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่เราถอดออกมาแล้วมันผ้าลูบแล้วมันไม่ออกหมดรู้ไว้เลยว่าเราจุ่มไปไม่ถึง ถูกต้องไหมไอสารนี้มันมีหน้าที่คือไปเคลือบ ใช่ไหมครับเคลือบไม่ให้มันติดแน่นติดอะมันติดแต่มันเอาทำความสะอาดออกง่ายแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาผ้าลูบแล้วมันไม่ออกต้องไปเอามีดเอาอะไรมาถอดแสดงว่าเราจุ่มไปไม่ถึง โอเคเนาะ มันจะได้ยืดอายุการใช้งานนะครับ
เปลี่ยนเคมอย่างเดียวพวกนี้ <laughs> เปลี่ยน